1330 Quiz Online สายด่วนสปสช.
1330 Quiz Online สวัสดีค่ะ คุณอยากรู้เราตอบกับคำถามสุดฮิตเรื่องสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ วันนี้มีคำถามอะไรนะ อ๋อ จากจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณจันทร วันนี้มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับสิทธิ์หลักประกันสุขภาพสอบถามคะ
สวัสดีค่ะ คือดิฉันคิดว่าตัวเองท้องนะคะเลยอยากจะสอบถามว่าสามารถไปฝากท้องได้ที่ไหนยังไงคะ
โอ้ยินดีด้วยนะคะคุณจันทร ขออนุญาตเช็คข้อมูลของคุณจันทรสักครู่นะคะ จากการเช็คข้อมูลของคุณจันทรพบว่ามีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพอยู่ที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ค่ะ สามารถไปตรวจเพื่อความแน่ใจว่าตั้งครรภ์หรือเปล่า หรือสามารถไปฝากครรภ์ที่หน่วยบริการตามสิทธิ์ได้เลยค่ะ
อืม ดีจังเลย แค่นี้ก็สบายใจแล้ว ถามอีกนิดนะคะ ถ้าถึงเวลาคลอดเนี่ย สามารถผ่าคลอดได้ไหมคะ
ใช้สิทธิ์ได้ค่ะตามข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ แต่ถ้าหากว่าเป็นความต้องการของผู้ป่วยต้องชำระค่าใช้จ่ายเองนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวคงต้องรีบไปฝากท้องแล้วล่ะค่ะ
อีกนิดนะคะคุณจันทร ทางสปสช.เราเพิ่งมีการประกาศสิทธิประโยชน์ใหม่เมื่อเดือนตุลา 2558 ค่ะ จากเดิมสามารถใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพในการคลอดบุตรได้ไม่เกิน 2 ครั้ง แต่ปัจจุบันสามารถใช้สิทธิ์ได้โดยไม่จำกัดจำนวนครรภ์เลยค่ะ เผื่อว่าคุณจันทรจะนำข้อมูลส่วนนี้ไปบอกคุณแม่ท่านอื่นที่ยังทราบว่าสิทธิหลักประกันสุขภาพคุ้มครองการคลอดบุตรได้เพียงแค่ 2 ครั้งค่ะ
แหมดีจังเลยค่ะน้อง แค่นี้ก็หายข้องใจแล้ว ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
ยินดีมากๆค่ะ หากมีข้อสงสัยเรื่องการใช้สิทธิประกันสุขภาพ สามารถโทรมาที่สายด่วนสปสช. 1330 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ขอบคุณคุณจันทรจากจังหวัดอุตรดิตถ์ที่เป็นผู้ใช้บริการสิทธิหลักประกันสุขภาพ เพราะการรักษาพยาบาลยามเจ็บป่วยเป็นสิทธิตามกฎหมายที่คนไทยทุกคนต้องได้รับบริการค่ะ สวัสดีค่ะ
Quiz Online สายด่วนสปสช.